เอาไม่ทำอะไรเนี่ย เอาไปนะ อ่ะพี่ก้องครับเริ่มที่พี่ก้องก่อนเลยงานวันนี้ครับเปิดการเปิดตัวผลิตภัณฑ์สีผมใหม่ของนัว
ครับก็เอ่อในฐานะ Brand Ambassador ของ L'Oreal Professional ประเทศไทยด้วยนะครับ ก็ทาง L'Oreal ก็ไม่ได้มีโอกาสได้จัดงานใหญ่ ๆ แบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้กลับมาจัดงานแบบเต็มเต็มสเกลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ตั้งแต่สถานการณ์โควิดเอยอะไรเอยมานะครับ ก็ถือว่า ตื่นเต้นครับส่วนตัวตื่นเต้นเพราะไม่ได้ขึ้นเวทีใหญ่อย่างนี้มามาค่อนข้างนานแล้วครับผม
สำหรับเทรนด์สีผมปีนี้เป็นไงครับสำหรับของ L'Oreal
ก็ สำหรับผมส่วนใหญ่แล้วเวลาคิดคิดเทรนด์หรือคิดอะไรต่างๆ อยู่ที่ อยู่ที่คนที่ได้โจทย์มามากกว่าครับว่าบางทีส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย inspire จากคนที่นั่งอยู่ที่เก้าอี้ข้างหน้าเราครับว่าอยากจะทำอะไรให้เขาครับส่วนเทรนด์สีผมเอ่อช่วงนี้เป็นต้นไปเลยผมว่าก็ยังคงความเงางามของเส้นผมอยู่ดีครับก็ Product ไม่ว่าจะเป็น Product ที่เป็น styling ที่แต่ก่อนเราจะเน้นเนื้อด้าน ตอนนี้ก็สังเกตว่ามันจะมีความเงางามมากขึ้นเพราะว่าเราต้องการให้ผมสุดท้ายแล้วออกมาดูสุขภาพดีครับผม
วันนี้บนเวทีมีโชว์เจ็ดแปดสไตล์เลยพี่ก้องยังไงฮะแต่ละสไตล์
ก็ ก็เอ่อทำการบ้านอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าอย่างอย่างที่เรียนให้ทราบคือตอนแรกผมไม่ได้ขึ้นเวทีทำผมแบบใหญ่แบบนี้มานานมากแล้วส่วนใหญ่ก็จะทำเสร็จตั้งแต่ข้างหลังแล้วก็ให้คนให้นางแบบออกมาเดินเลยครับรอบนี้ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับก็ บอกน้องๆอยู่บอกว่าแบบ อย่าตัดมือตัวเองนะบนบนมือบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับก็ก็ซ้อมมาระดับหนึ่งเหมือนกันครับ
อย่างวันนี้ต้าเหนิงกับปิงก็ทำผมสีผมใหม่เลย แล้วเมื่องานวันนี้เลยเป็นไงสำหรับสองสีของทั้งสองคนพี่ก้องนิดนึง
ใช่ครับ ก็ ใช่ครับ เพื่องานวันนี้เลยก็ ของของเหนิงเองก็จริงๆเขาเป็นน้องคนหนึ่งที่ ก็ทำผมกับเรามาเป็น เรียกว่าจะสิบปีแล้วก็เวลาทำ อย่างล่าสุดที่เปลี่ยนลุคก่อนไปปารีสแต่ก็เหมือนแบบ ทำเสร็จปุ๊บไปอาละวาดที่นู่นเลยเพราะว่าแบบกระแสเอยอะไรเอยก็ดีมากๆใช่ครับไม่ว่าจะเป็นแบบเทรนด์ในทวิตเอยหรือว่า
เทรนสีส้มเหมือนกัน
Search Engine ที่เกิดขึ้นใน Google แบบผมสีส้มแบบต้าเหนิงอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นมาเราเป็นคนทำเราก็สนุกไปด้วยเพราะจริงๆแล้วคนจะไม่รู้ว่ากว่ามันจะเป็นสีนั้นน่ะเราผสมลองลองหลากหลายเฉดมากเพราะเราอยากให้มันออกมาแล้วเป็นส้มที่ถูกเฉดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอะไรที่สนุกครับรอบนี้ก็ได้น้องมาเดินถ้าใครติดตามก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่มีงานแบบ ผมมีงานแฟชั่นโชว์หรือมีงานใหญ่อะไรต่างๆก็จะได้น้องมาเดินด้วยตลอดแล้วก็อุ่นใจมีคนกันเองครับก็ของปิงก็เป็นงานแรกครับกับกับแฟชั่นโชว์ที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับก็เป็นครั้งแรกซึ่ง เจ้าตัวคันอยากเปลี่ยนสีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ที่ ที่สนุกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ทำไมเลือกสีนี้ให้ปิงอ่ะ
รู้สึกว่า อันเนี้ยเขาน่าจะเอาอยู่แล้วก็แต่พอทำเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าเลือกถูกเฉดเพราะว่าก็แบบส่องกระจกดูแล้วก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็โอเค
เออ แล้วอย่างของเหนืออะฮะ
ของเหนิงอะเอาจริงๆคือยากกว่าเพราะว่าแทบจะทำมาหมดแล้วอะทุกสีคือคือก็เลยพยายามหาอะไรที่รู้สึกว่าเราดูในโจทย์ของของที่ทาง L'Oreal ให้มาว่ามันมีเฉดอะไรใหม่ๆบ้างแล้วก็เลยเอาเฉดใหม่ๆอะมาลองทำครับแล้วก็เลยได้ออกมาเป็นเป็นเป็นสีที่หลังจากนี้จบเขาก็ยังทำงานหรืออะไรต่างๆเขายังโอเคอยู่แบบเนี้ยครับ
อ่ะงั้นถามเหนือก่อนเลยกัน
ค่ะ
เป็นไงฮะวันนี้กับโชว์กับทีม
จริงๆตอนแรกก็ลุ้นว่ามันจะออกมาเป็นสีอะไรเพราะว่าอย่างที่พี่ก้องบอกค่ะทำมาแบบเกือบหมดทุกสีแล้วแล้วก็สีนี้เราทำกันเมื่อคืน
ใช่
ก็รู้สึกว่าเป็นสีที่แบบสามารถใช้ชีวิตได้จริงๆแล้วก็เอ่อยังดูตื่นเต้นอยู่
สดๆร้อนๆ
อย่างเหนือกังวลว่าอยากทำสีผมมันจะมาอาจจะมาหลายคนจะกังวลเรื่องผมเสียหรือว่าอะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่เปลี่ยนสีผมมาตลอดสิบปีเลยค่ะพี่ก้องทำตลอดแทบทุกสีก็ผมหนูยังอยู่ดีอยู่เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีของสีผมอะมันทำร้ายผมน้อยลงมากๆ
ใช่ ใช่แล้วก็เวลาทำสีผมของเขาอย่างเงี้ยเราก็จะเราก็จะแซวตลอดว่าแบบว่าเนี่ยใส่ทรีทเมนต์จนผมจะสำลักทรีทเมนต์อยู่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือพอยิ่งเราโจทย์เราต้องมาเดินแบบสีผมด้วยปุ๊บอะมันต้องฟอกก็มันต้องโชว์คุณภาพของเส้นผมอะเราก็ต้องระวังเป็นพิเศษคือใช้เวลาในการทำนานกว่าปกติเพราะว่าผสมเบามากๆแล้วค่อยๆให้สีมันค่อยๆกินอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการดูแลของที่ปกติแล้วทางร้านปฏิบัติอยู่แล้วกับกับลูกค้าทุกๆคนด้วย
เราต้องฟอก
อ่ะ เป็นแบบเป็นไงบ้างกับทีมวันนี้ลุคนี้ปิง
ก็ตอนตอนก่อนทำอ่ะเขาแกล้งปิงว่าแบบจะย้อมสีดำให้ปิงปิงก็แบบฮะจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนหลังพี่ก้องก็เดินบอกว่าจะทำเทาให้จริงๆตอนแรกอ่ะมันมีแค่สีนี้นะแล้วตอนหลังพี่ก้องก็คือเพิ่มแบบเป็นสีดำปลายๆมาให้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกชอบมากครับทำเสร็จก็คือแบบกระโดดกอดพี่ก้องไปทีนึงชอบมากเพราะว่าปกติคือปิงไม่เคยเปลี่ยนแบบสีผมที่มันชัดขนาดนี้มาก่อนใช่ก็ขอบคุณนะครับ <laughs>
อ่ะงั้นให้พี่ก้องฝากเลยครับ
ครับก็สำหรับผมนะครับก็ขอฝากเอิ่มสีใหม่นะครับในตระกูลของ Enua จาก L'Oreal Professional ด้วยนะครับรวมจนถึงเอิ่ม Styling Product เทคนิคอาร์ตต่างๆ ที่ผมได้ใช้ on stage นะครับก็ใช้จริง <laughs> ทุกอย่างเลยนะครับทั้งตลอดใน process ไม่มีการเล่นกลอะไรนะครับก็อยากให้ลองลองใช้ดูนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ติดตามอยู่นะครับเป็นเป็น professional อ่า hair stylist หรือว่าเป็นเจ้าของร้านทำผมนะครับก็อยากให้ลองสนุกกับผลิตภัณฑ์จาก L'Oreal Professional ดูครับ ส่วนใครที่ฟังอยู่นะครับเป็นอ่าผู้บริโภคนะครับเป็นลูกค้าก็อยากฝาก L'Oreal Professional ไปด้วยนะครับอ่านึกถึงการเปลี่ยนสีผมนะครับ มองหา L'Oreal Professional Salon ครับผมขอบคุณครับ
ผมขอขอเฮ้ยผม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 ขอฝากอีกอย่างหนึ่ง
อ่า อ่าให้ปิงฝากปิงอยากฝากปิงอยากฝาก
ฝากอะไร
ฝากอะไรอ่ะ
อ่า
ฮะ
อ๋อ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 
ไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคไม่มีอะไรนะ
<laughs> ไม่ได้
เออ
จบแล้วจบแล้ว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวปีเดี๋ยวฉันสัมภาษณ์เธออีกทีนึงเดี๋ยวเธอมาผ่านตอนนั้น
ไม่ไม่จบแล้ว จบแล้วจบแล้ว
สัมภาษณ์นิดนะคะ
ได้
อะไรไปก่อน โอเคครับเรียบร้อยครับ
ครับขอบพระคุณนะคะ